ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็พบกับนี่ที่อยู่บนหน้าจอนี้นะฮะ มันคือนม Ensure นะครับ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีโปรตีน 3 ชนิดนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผม ชงดื่มนะฮะหลังจากวิ่งนะครับ ซึ่ง ตามที่เห็นหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นกระป๋องนี้ใช่ไหมฮะ แต่ที่ผมจัดมาเนี่ย มันจะเป็นซองแบบนี้เป็นห่อนะครับนี่ Ensure นะฮะ ได้มาเป็นรสวานิลานะครับ อันนี้เนี่ยขนาด 400 กรัมนะครับ นี่ นะฮะ Ensure โอเคฮะ ก็ดื่มหลังจากวิ่งนะครับ อันนี้เนี่ย ว่ามันช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีโปรตีน 3 ชนิดนะครับ ก็ เลย มาให้ดูกันว่า มันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวจะตัดแล้วก็เอาไปใส่ในขวดนะฮะ จะได้ ตักรับประทานกันง่ายๆนะฮะ ผมก็ตัดเลย นะครับ เรียบร้อย พอตัดเรียบร้อยนะฮะ ข้างในก็จะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ ค่อยๆเทลงไปในขวด เดี๋ยว เทเลยครับ เวลาตัก เอามาชงเนี่ยจะได้ตักง่ายๆนะครับ ค่อยๆเทครับ พอดีไหมเอ่ย จะได้ประมาณนี้นะครับ เหลือ ก้นถุงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะ ชงดื่มวันนี้เลย วันนี้ก็วิ่งไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ชงดื่มอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะฮะ ที่ เว็บไซต์ของ Ensure นะครับ เขาจะมีรับฟรี Ensure ขนาดทดลองนะครับ อันนี้เนี่ยก็ ของผมก่อนที่จะซื้อมารับประทานเนี่ยก็ได้ทดลองนะครับ รับฟรี นะฮะมาทดลองรับประทานดูแล้วนะครับ นี่ครับ ไซส์ที่รับฟรีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ลงทะเบียนนะครับ ขนาดทดลอง 53.8 กรัมนะครับ ส่งถึงบ้านนะฮะ ผลิตภัณฑ์อันนี้คือ 1 ครั้ง 1 คนตลอดรายการนะครับ ก็ ใครที่สนใจเนี่ย กรอกข้อมูลของตนเองไปนะครับ แล้วทาง Ensure เขาก็จะส่งผลิตภัณฑ์มาให้นะครับ อันนี้ เป็นแบบ ซองที่ผมได้มา เรียบร้อยครับ ใส่ฝา ก็ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ มี หลุดมาเล็กน้อย ก็เดี๋ยวทุกครั้งที่วิ่งเสร็จก็จะรับประทานนะครับ โอเคครับสำหรับ Ensure นี่ครับเผื่อใครสนใจแบบซองหน้าตาเป็นอย่างนี้นะห่อใหญ่ 400 กรัมนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ครับหลังจากที่เราเนี่ยแกะเจ้า Ensure นะใส่ขวดไปเรียบร้อยนะตอนนี้เนี่ยผมก็จะ มาชงดื่มนะฮะนี่ฮะ มันเหลือ ใส่ลงไปในขวดแล้วมันไม่พอนะมันเต็มนะฮะอันนี้มันก็จะชงดื่มเลยอยู่ในนี้นะครับก็ปกติผมก็จะชงใส่ช้อนนะครับประมาณช้อนหนึ่งสองสี่ สองสามช้อนนะฮะหรือ4ช้อนแล้วแต่วันนะครับอันนี้ก็ดูนะฮะเดี๋ยวผมเทเลย นี่ฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ Ensure หมดแล้ว นี่ไง เกลี้ยงนะครับ โอเค ทีนี้ตอนผมชงดื่มเนี่ย นะฮะ ผมก็จะ วางไว้ก่อน นี่นะครับ เป็น นี่นะฮะลักษณะ ละเอียดเลยนะครับอันนี้ ผมก็มีติดน้ำร้อนไว้เรียบร้อยนะครับวิธีชงก็ง่ายๆเลยครับ เหมือนเราชงเครื่องดื่มร้อนตามปกติครับใส่น้ำร้อนลงไปครับ นี่ แล้วก็ คนไปเลยครับ นี่ ละลายง่ายนะครับเนี่ยครับ น่าจะละลายหมดแล้วนะครับ นี่ ก็ใส่น้ำมากน้อยตามความชอบนะครับก็อยากดื่ม เข้มข้นหรือว่าดื่มเจือจางยังไงขึ้นอยู่กับ ปริมาณที่เราใส่ไปด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ ใครสนใจไปหา รับประทานนะฮะ Ensure นะครับ โอเคครับ ผมก็ดื่ม Ensure แล้วก็ไปนอนแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ